ตะไบใหม่ๆ ว่ามันจะ ถึง3 นาทีไหม ประมาณศูนย์กลางมันก็เกือบ20 เซน ซื้อยอดเขา มันก็จะมียาง มันก็จะมี น้ำส้มควันไม้1 นาทีกับ2 นาที2 วิแล้ว1 นาที น่าจะไม่ถึง3 นาทีนะนี่ ตะไบใหม่ๆไง ไอ้นี่ เนี่ย ซื้อ ของเก่าเขา เลื่อย <laughs> เลื่อยเก่าซื้อเท่าไหร่ล่ะลองเดาดูสิ ว่าเราซื้อของเก่าเขาเท่าไหร่ <laughs> เขาทิ้งแล้ว เราก็ มาทำ ใบใหม่ เนี่ย มาทำใบใหม่เสร็จแล้วก็ ใส่ด้ามใหม่เลื่อยคนเดียว ปกติมันเลื่อย2 คน แต่เราก็เอามาดัดแปลง2 นาทีเลย <laughs> ซื้อของเก่าเขาแล้วมาเจียทำ ใบใหม่สุดยอด ความคมไม่ถึง3 นาทีนี่ ผ่าศูนย์กลางก็เดี๋ยวจะวัดดูว่ามันเท่าไหร่ อันนี้เราคุยด้วยนะถ้าไม่คุย น่าจะประมาณสัก2 นาที หนีบแล้ว ไม่ได้ หนีบ ก็ต้องยก ข้างหนึ่ง ยกข้างหนึ่งนะ2 นาที อุ้ย3 นาที มัน <laughs> ไหนตลับเม็ด ไปเอามาวัดดูสิ ตัวนี้ก็18 เซน19 เซนนี้จะหนาจะ เยอะหน่อย ไม้มันไม่กลมมาบาง ก็ ถ้าจริงๆแล้วไม่ถึง3 นาทีประมาณ ถ้าเอาแบบตั้งใจจริงๆไม่คุยมุ่นไม่คุยนี่นะ ประมาณ1 นาทีกว่าๆอ้าวไอ้ตัวนี้ซื้อเขามาเท่าไหร่ คำตอบ คือ40 บาท <laughs> เนี่ยสุดยอด ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ฉมังเหมือนกัน เป็นเหล็กใหญ่ มาจากโรงเลื่อยเขามันขาด มันหัก เสร็จแล้วเราก็ นู่นเตาอบเราอยู่นู่น แต่กองไม้ก็อยู่นี่ ซื้อเขา ไม้ฟืน ของเราไม่มี มีแต่ซื้อเขาขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือ จะตัดไม้เป็น ประมาณ80 เซน เนี่ย80 เซนเพราะรูนั่นมัน80 เซนพอดีเขา จะใส่แบบแนวยืน นะฮะไอตัว ขอบกลมๆก็จะใส่แนวตั้งขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือการตัดไม้ ตัดคนเดียวด้วยเลื่อยที่เราซื้อของเก่ามาจ้าแตนแตนแตนแต่แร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 น